กระลอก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  ทับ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  ปั๊บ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 มานี่ โอ้ตัวเริ่มเลย ทำอะไรกัน เอ๊ะมองมองมองแมวแมว แมวแมวแมว ตาตา ครับ จ่ายค่าธรรมเนียมไปเรียบร้อยนะครับก็ค่าคน30ค่ารถ30ตรงบริเวณนี้เป็นจุดกางเต็นท์นะฮะ เอ้ยถนนดี <laughs> จะร้อนแล้วจะตรงไหน มาถึงแล้ว ตอนนี้กำลังเดินลงนะ ก็ เรามาตอนนี้ถึงตอนนี้ 8:50 ละ คนก็ยังไม่เยอะนะ คนที่นี่จะเยอะช่วง สายๆไปนะครับ ก็จริงๆ <laughs> อยากมาถึงเช้ากว่านี้นะแต่ GPS ดันพาเราหลงนี่ โอ้ได้ยินเสียงน้ำแล้ว เฮ้ย คือ สภาพมันแฉะๆอย่างนี้ คาดว่าเมื่อคืนฝนน่าจะตกนะครับ แล้วก็ น้ำก็น่าจะพอ เยอะ พอสมควรแหละ ปีนี้ผมน่าจะเดินสบายขึ้นนะเพราะว่า ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย มันลดน้ำหนักลงไปได้หลายโลเลย โอ้โหเย็น น้ำเย็นอยู่ ก็ ดูเปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะ คือทุกทีที่มามันป้ายมันจะไม่อะไรขนาดนี้ปีนี้ป้ายชัดเจนแล้วก็นี่ ทางเดินป่ามี ป้าย เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนแล้วกันล่ะเพราะเดี๋ยวคนเยอะเดี๋ยวเราลงมาไล่หาเห็ด แชมเปญแถวนี้กัน โอ้โห มีทางเป็นแบบ ใครวิ่ง <laughs> น่าจะเหมาะนะ ชั้นที่หนึ่ง ขึ้นไป ต้องบอกว่าทุกทีผมไม่เคยขึ้นทางนี้เลยผมไปขึ้นฝั่งโน้นนะ ซึ่ง ฝั่งโน้นนะมันจะมีเห็ดแชมเปญอยู่ฝั่งโน้น เยอะนะครับ ฝั่งนี้ผมไม่เคยขึ้นก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่าฝั่งนี้มันสูง ฝั่งโน้นมันจะติด ก็เดี๋ยวมารอดูกัน แต่เหนื่อยแน่ ดูท่าแล้ว ชิปหายแล้ว <laughs> ปีนครับ โอ้โห ตึ๊บตึ๊บ ได้ วันนี้ชันมาก เหยียบตามพื้น โอ้โห อันนี้ขาขึ้นไม่เท่าไหร่ ขาลงนี่น่าจะลำบาก จุดนี้น่าจะแวะลงไปถ่ายรูป สวยอยู่นะ ชั้นที่2เอง เดี๋ยว ผมว่า ตอนนี้แหละเหมาะที่ลงไปถ่ายคนยังไม่เยอะแต่ว่าหูทางลง อันตราย ปับปับ ปับ ปับปับ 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 ปับ ว้าย โอเคจุดนี้ก็สวยอยู่เดี๋ยว หาที่ตั้งกล้อง แล้วไปไงต่อวะเนี่ย ขึ้นนี่เหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากัน รองเท้าที่ใส่นะตอนนี้มันจะ เริ่มจะ เขาเรียกอะไรขาเรามันเริ่มเท้าเรามันเริ่มแฉะ มันก็จะเริ่มแฉะนิดนึง
ตรงบริเวณที่เล่นน้ำอยู่นะครับ ก็จะเป็นชั้น3นะครับ ซึ่ง ปกติชั้น4มันจะไปได้ทางซ้ายมือนะครับ มีทางขึ้นอยู่ แต่ว่า เนื่องด้วยว่าน่าจะมีอุบัติเหตุเมื่อหลายวันก่อนนะครับ ทำให้ เขาติดป้ายไว้นะครับ ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยถ้ามาคนเดียวก็ไม่แนะนำให้ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมลอง เซิร์ฟขึ้นไปดูบ้างแล้ว ทางเดินค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ แล้วก็แคบนะครับ ที่สำคัญคือท่อน้ำเนี่ยมันขวางทางนะครับ ฉะนั้นเวลาเดินมันจะลำบากมากๆเลย เผลออะไรมานี้ตกมาตรงนี้ก็เจ็บนะครับ หรืออาจจะ เป็นอะไรมากกว่านั้นได้นะครับ ฉะนั้นก็เลยไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็เดินลงละ
<coughs> ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะครับ กลับกันเถอะ โคตรเฟลเลย ขึ้นไปได้ถึงชั้น 3 นะ ชั้น 4 เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ แต่ สิ่งที่มันทำให้ เรารู้สึกเสียความรู้สึกคือ นี่ เห็นไหม ชุดอุปกรณ์ สำหรับการมาถ่ายมาโครนะ มาถ่ายตั้งใจมาถ่ายเห็ดเลยนะครับเห็ดแชมเปญ ซึ่ง เดินไปตลอดทางนะ รวมถึงที่ที่มันเคยเจอด้วย ปรากฏว่าไม่เจอ แต่ สิ่งที่ผมเจอคือเจ้าหน้าที่ นั่งไปเก็บ เอา เห็ดตามทางที่เหลือ ข้างบนอ่ะ เอามากองรวมไว้ที่จุด ที่เขา อยู่อะนะฮะ จุดพักจุดรับส่งจุด อะไรพวกนี้ก็คือเอาเห็ด เก็บมาทั้งหมดเลยอะ แล้วเอามา กองรวมกันไว้นะ ก็แบบ เฟลอะคือแบบทำไม ต้องเอามาไว้อย่างงี้วะ ตอนนี้นี่ ที่หยุดไม่ใช่อะไรลิง กล้องอาจจะไม่เห็นนะ ที่เห็นหล่นเนี่ย <laughs> ฝีมือไอตัวข้างบนนู่น นู่น ตรงนี้ตัวหนึ่งนะเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเดินไปมันจะหล่นใส่หัวมันเนี่ย นั่นไง <laughs> นั่นไง โอ้ตรงนี้กลาง มาอีกแล้ว นู่นนู่นนู่นนั่งอยู่นู่น ปั๊บ ลงมานี่ได้ อ่ะเดี๋ยวเราไป คาเฟ่แถวนี้กันนะครับผมไม่เคยเข้าไปเหมือนกันไม่แน่ใจว่าหมุดในGoogle Map มันจะตรงหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปดูกัน โอ้ย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ โอ้ ว่าใช่เหรอ เนี่ยนะ โอ้ยลื่น อันนี้เหรอ โอ้โห โอ้ ว้าว มา เอ้ย ไอ้ แมวแมว แมวแมวแมว <laughs> อะไรล่ะ